เมื่อพระพุทธเจ้าผู้ทำความสว่างเกิดขึ้นในโลก พระองค์ย่อมประกาศธรรมสำหรับดับทุกข์นี้ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้นในโลกนั้น ได้มีศาสดาหรือเจ้าลัทธิอยู่หลายสำนัก ต่างก็สอนเรื่องการพ้นทุกข์ แต่วิธีการของสำนักเหล่านั้น ก็ยังไม่สามารถเข้าถึงสัจธรรม ได้เนื่องจากวิธีการหรือแนวทางเช่นนี้นั้น มันไม่ประกอบด้วยเหตุผลอย่างแท้จริง เมื่อคนยังไม่รู้พระสัทธรรม ก็ไม่เข้าใจในสภาวะของชีวิต จึงเสมือนอยู่ในความมืด หรือขาดแสงสว่าง ในการดำเนินชีวิต และต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกแล้ว พระองค์ทรงประกาศสัจธรรม อันเป็นยอดแห่งธรรมทั้งหลาย ที่ทุกๆคนแสวงหา ที่ว่าเป็นสัจธรรมนั้น ก็เพราะสามารถพิสูจน์ได้จริง และเมื่อรู้และเข้าใจถึงคำสอนของพระพุทธองค์แล้ว ผู้นั้นก็จะเข้าถึงพระสัจธรรม ซึ่งถือเป็นอุดมมคติ สูงสุดในการดำรงชีวิต ชีวิตนั้นเต็มด้วยความทุกข์ เพราะการเวียนว่ายในสังขารหรือความทุกข์ การหลุดพ้นจากความทุกข์จึงเป็นจุดหมายสูงสุดของชีวิตทุกๆคน และการเข้าถึงพระสัจธรรม คือการเข้าใจชีวิต การรู้จักชีวิตคือการพ้นทุกข์นั่นเอง และพ้นทุกข์อย่างแท้จริง เพราะหลักคำสอนที่พระสัจธรรมอย่างนี้ ทุกๆคนในโลกนี้จึงยกย่องว่าเป็นเสมือนดวงประทีปของโลก คือผู้ให้แสงสว่างหรือสัจธรรมแก่โลก พระองค์ทรงประกาศพระธรรม เพื่อดับทุกข์นั้น ชีวิตคือความทุกข์ การดำรงอยู่ก็มีทุกข์ การพลัดพรากก็เป็นทุกข์ หรือเรียกว่าสังขารทั้งหลาย คือเหตุของความทุกข์ การดับสังขารได้คือความสุข และแนวทางของพระพุทธองค์ จึงมีจุดเดียวคือเพื่อการดับทุกข์นั่นเอง คำว่าทุกข์ ก็หมายถึงสภาวะ ที่เป็นปัญหา เกิดขึ้น แล้วก็ทนอยู่ได้ยาก ชีวิตทุกชีวิตมีความไม่เที่ยงแท้ เป็นพระสัจธรรม และทุกข์ ก็มาจากจุดนี้ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงประกาศพระธรรม เพื่อความหลุดพ้น จากทุกข์เท่านั้น ขอเจริญพร